นี่พี่น้องกระถาง ที่เราเตรียมดินไว้คลุกเคล้า ดินกับฝุ่น ฝุ่นเนาะเอามาจากฟาร์มเฮานี่แหละ ฝุ่นแล้วก็ดินผสมกันแล้วก็มีแกลบนำ เอาเฮ็ดเป็นกระถาง อาสิมาปลูกผักชีฝรั่งหรือว่าหอมเปรย์พี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักกะแยง หอมผักกะแยง ให้หน่อแกงหน่อไม้พี่น้อง งามบ่พี่น้อง นี่ก็เป็นกระถางที่เฮาสิเตรียมปลูกเนาะ นี่ก็เป็นผักชีฝรั่งหรือว่าหอมเปรย์นั่นแหละครับ ที่เฮาชำไว้3 มื้อเนาะ เฮาเพาะชำไว้3 มื้อก็สิมีรากมี แตกรากแตกหยังออกมาเฮาก็ ห่อด้วยกระดาษเช็ดชู่เนาะพันไว้แล้วก็เอาน้ำใส่เล็กน้อยแล้วก็ สิเบิ่งกันว่าเพิ่นสิเกิดรากบ่พี่น้อง นี่ที่เฮาเพาะชำไว้ แตกรากดีอยู่เพิ่น แตกรากฝอยออกมา เนาะแตกรากมาเพื่อจะหาอาหารกินเดี๋ยวเราจะทำการปลูกพี่น้อง ปลูกใส่กระถางนี่แหละพอได้กิน เอาผักชีฝรั่ง นี่นะครับเราเฮ็ดเป็นหลุม ทำเป็นหลุมแล้วเราก็จะทำการปลูก กันเลยครับ มันใส่ได้3เงาตัวนี้ มันคือดำหน้านี่ตัวนี้ ปลูกบ่เบิดแต่พี่น้อง กด ได้อีกกระถางหนึ่งพุ่นบ่ คือหลายแท้ เบิดบ่เนาะบาดนี้ นี่พี่น้อง เราปลูกเสร็จแล้ว ยัง เดี๋ยวมันก็ขึ้นงามแล้ว เดี๋ยวจะเอาหาอะไรมาคลุมไว้อีกครับ เพื่อว่าจะบ่ให้ถูกแสงแดดเนาะ กะว่าติดแล้วจั่งค่อยปล่อยเพิ่นตากแดดได้ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ผักขะแยงครับ ผักขะแยง ผักขะแยง กินยังแมว ดมผักขะแยงบ่ หืม อ๋อ พี่น้อง ปลูกหอมเปรย์ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมารดกันครับ อันนี้รดน้ำบัดนี้ แล้วเราก็จะหดน้ำกันครับพี่น้อง หดให้เปียกเลย เอาให้น้ำโหงเลย เดี๋ยวเพิ่นก็จะงามเองบัดนี้ รดผักกะแยงนำ น้ำก็มีครับ เป็นน้ำประปา น้ำออกจากบาดาลนะ ออกจากบาดาลมาหด เอาโหงน้ำเลย ผักกะแยงมักน้ำ น้ำขังก็บ่เป็นหยัง ยิ่งรดยิ่งงาม นี่ครับ นี่ก็เป็นไหกิมจิ มีกิมจิ มีไชเท้า หัวไชเท้ามันก็มาหมักดองไว้กินหน้าหนาวนะครับ เก็บไว้กินโดน กินช่วงหน้าหนาว เป็นกิมจินะครับ กิมจิก็มี หัวไชเท้าก็มี ก็ดองไว้ นี่ครับ ผักนี่ที่เราปลูกแล้วเนาะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้ โอ้ มีแมวมา องครักษ์ตัวนี้ มา มา พาแมวไปกินข้าวแล้วจักหน่อยนี่ มาเด้อ ลงไปเพิ่นก็เป็นทุ่งนา ข้าวออกรวงแล้วล่ะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายใกล้เนาะ เอาวิวบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง สำหรับคลิปนี้ สาวหนองคายพาเลาะก็มีอิหยังดีๆ ก็สิมารายงานให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหนองคายนำแหน่เด้อครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาวน้าบ่าวน้าสาวสู่ผู้สู่คน ก็คิดจั่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อ สวัสดีครับ มา ฮวกมา มา เอาแม่ แมว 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 อันไหนวะแม่ แมว แมว แมว